อยากจะส่งกำลังใจให้พี่คนนี้ค่ะ เพราะว่าเขาโพสต์ข้อความบอกว่าทำไร่นาไม่แล้งก็ท่วม เลี้ยงปลาปลาก็ตาย เลี้ยงวัว ค้าขายก็ขาดทุน
อืม
คือทำอะไรมันหยิบจับอะไรมันติดขัด
มันติดขัดไปหมด
เออ
ไปหมด
ค่ะ
เลยต้องโพสต์ในโซเชียลมีเดียของตัวเอง เราก็เลยตามไปคุยกับเขาหน่อยนะคะว่าโอ้โหพี่เป็นยังไงทุกข์กับชีวิตขนาดไหนอ่ะมีเสียงของเขาให้ฟังด้วยนะคะ
ไปกรุงเทพ ตามเรื่องน้องอ่ะดูที่เนี่ยกลับมาปลาตายดูเมื่อคืนนี้หน่อยเดียว แค่เปียวไก่นู่น เกลื่อนไปหมดเลย ดูสิไม่ได้ หมดอะไรตายอยากเลยดู ดิไม่ใช่น้อยๆ ค่อนบ่อนู่นนะ ข้างทางน่ะเกือบบ่อดูสิยาวไปทุกนั้นปลาทั้งนั้น
ที่เห็นอยู่นี้คือปลาดุกค่ะ
โอ้
ครับ
ตายยกบ่อเลย
เสียดาย
โอ
ค่ะ พี่เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่ปลาดุกนะที่ลอยตายเกลื่อนยกบ่อขาวโพลนแบบนี้เนี่ย
้
ผมเนี่ยทำอะไรค้าขายอะไรก็ไม่ขึ้นทำอะไรก็ขาดทุนทำอะไรก็เรือหายอ่ะ
มันเป็น
เอาพูด
อืม
ยังไง
ง่ายๆเลยโพสต์ข้อความแบบนี้ต้องขอเสียงในฟิล์มพี่แป๊ะหน่อย
ชิบหายฮะ
โอ้
<laughs> ไม่ใช่ค่ะขอเสียงในฟิล์มหน่อยค่ะ
ครับ
ทำไร่นาไม่แล้งกระท่วม
เห็ดไทยเห็ดหน้าเนี่ยมันบ่แรงมันก็ถ่วม
อา
อ่ะ เลี้ยงปลาก็ตายเอาไป
เลี้ยงปลาปลามันก็ตายเลี้ยงงัวเนี่ยก็ราคามันก็ตกเนี่ยขาขายก็มีแต่ถือกตัวถือกตัวถือกตัว
ถึกบิดคิดคิดคืออะไร
แบบเนี้ย ถือกบิด
ถึกบิดคิดคิด
<laughs> ถือกต้มถือกตัวเนี่ยเอา
อ๋อ
ประมาณนี้แหละ
อืม
กระเซ็งเนี่ยนะคะชีวิตเนาะซักท้อละเว้ยบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเสียงในฟิล์ม
<laughs>
เออ
<laughs> เนี่ยแหละผู้สื่อข่าวเลยตามต่อไปพูดคุยกับพี่เขาหน่อยนะว่าตอนนี้พี่เขาแบบสภาพจิตใจเป็นยังไงนะคะแล้วก็ไปส่งกำลังใจด้วยว่าอย่างนั้นคุณทวีเดชเพชรทวีชัยค่ะอายุ52ปีในพื้นที่บึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เล่าให้ฟังบอกว่าผมเคยทำธุรกิจมาหลายอย่างสุดท้ายไปไม่รอดเจ๊งหมดล่าสุดเลี้ยงปลาดุกก็อย่างที่เห็นนะคะก็เห็นว่าปลาดุกมันเลี้ยงง่ายโตไวแรกๆก็ไปได้ดีแต่วิกฤตหนักปีที่2นี่แหละ
อืม
น้ำมันท่วมปลาหายไปกับน้ำหมด
ครับ
นะฮึดต่อปีที่3ดันเจอภัยแล้ง
อา
ไม่มีน้ำก็เปลี่ยนบ่อพยายามประคับประคองดูแลจนกลายเป็นว่าเขาเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่วันกำลังจะจับขายได้ละ
ครับ
ไปทำธุระต่างจังหวัดกลับมาเหมือนเสียงในคลิปเลยค่ะปลาดุกลอยตายเกลื่อนเลยก็ต้องช้อนมันขึ้นมาวางไว้บนบกแบบนี้นะคะ
ครับ
มี6บ่อคุณผู้ชมคะเลี้ยงปลาดุกอยู่4บ่ออีก1บ่อน้ำแห้งอีก3บ่อปลาดุกก็ตายโอ้ยฟังพี่เขาหน่อยค่ะเราก็น่าเห็นใจเขาเนาะพี่ทวีเดชนะคะเจ้าของเลี้ยงปลาดุกค่ะ
ปัญหามีน้ำเปลี่ยน ให้อาหารเยอะไม่ได้ แล้วก็อากาศร้อน ปีนี้อากาศร้อนแรงแล้วมันร้อนมาก ต้นปีเลย พอน้ำท่วมมาน้ำแห้งหมดเราตากบ่อเสร็จแล้วก็ลงปลาใหม่เนี่ยเลี้ยงมาได้4 เดือนจะ4 เดือนแล้วเนี่ย มาตายอย่างนี้เนี่ย ก็เลยถ้าฝนไม่มาอีกสงสัยต้องหยุดเลี้ยงสักปีแล้วปีที่แล้วน้ำท่วมอบต.เขาก็มาขอรูปถ่ายรูปไปนะ ก็เห็นเงียบไปเลยไม่เห็นมีว่าไงนะ ครับอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ทันได้ไปขึ้นทะเบียนประมง ครับทะเบียนประมงนะเขาบอกเขามีงบช่วยก็ไม่รู้นะคนที่เขาไปทำทะเบียนไว้ก็ไม่เห็นได้เลยอะทำใจอย่างเดียวอะ
ทำใจอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชมความ
อืม
อืม
เสียหายของปลาดุกที่ตายยกบ่อเนี่ย 5-6 หมื่นบาทนะคะ ถ้าเลี้ยงในบ่อก็ไม่น่าจะรอดถ้าเลี้ยงต่อ
ค่ะ
หลายคนถามว่าแล้วปลาดุกอ่ะมันเอาไปทำอะไรต่อได้ไหมอ่ะ
อืม คือมันต้องทำเดี๋ยวนั้นน่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ทำหรอกเขาไม่ทำหรอกเขาก็ต้องฝังไปเอาอย่างนี้
มันจะเป็นปลาไม่สด
อืม
พี่ทวีเดชผมเห็นพี่แล้วนะ ผมเนี่ยมีความชื่นชมในตัวพี่มากเลย
พยายามนะ
อย่างน้อยเนี่ยพี่ก็ทำมาหาชีพนะครับเลี้ยงชีพแบบสุจริต
ค่ะ ไม่งอมืองอเท้าน่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้พี่มีจุดเด่นอยู่ตรงนี้
อ้อ
เพราะปลาตายนะ
นะครับมีจุดเด่นอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกท้อเนี่ยเอาไว้ให้ลิงถืออย่างเดียว
ตายมาต่อเนื่อง3 วันแล้ว
อืม
ไล่ไปประมาณ 5-6
นะพี่ทวีเดชนะไอ้ลูกท้อเนี่ยนะมีไว้ให้ลิงถืออย่างเดียว
เราเป็นคนเราอย่าไปท้อ
อย่าไปท้อ
เออ
นะครับสู้ต่อไป วันข้างหน้าวันหนึ่งนะครับโอกาสจังหวะมันจะเป็นของพี่แน่นอน
ไม่เป็นอาหารก็
ค่ะ
อย่างน้อยพี่มีที่นะครับตอนนี้พี่ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ที่อำเภอที่ตำบลขึ้นไว้เลยนะครับไปขึ้นไว้เลยเอาทะเบียนบ้านไปเอาโฉนดไป
ค่ะ
ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเวลามีปัญหาแบบนี้เขาก็จะมีงบประมาณมาช่วยเหลือพี่
ใช
อื่ ม
แต่พี่ตอนนี้นะพี่เนี่ยมี32ประการครบทุกอย่างรับรองนะครับสักวันหนึ่งโอกาสมันเป็นของพี่แน่นอน
ค่ะ
เชื่อผม
อืม
นะนี่จากใจเกษตรกรตัวจริงเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะขอคำแนะนำจากทางเกษตรในพื้นที่ก็ได้นะคะถ้าจะทำเกษตรหรือรับประมงในพื้นที่แต่ว่าที่มันเป็นปัญหาของพี่ทวีเดชเพราะว่าเขายังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนประมงไงปลาดุกที่ตายก็เลยไม่ได้
อืม
นี่แหละไปขึ้นทะเบียนเป็น
เงิน
อ๋อ
เกษตรกรเลย
เอาเป็นว่าครั้งใหม่ครั้งต่อไปปรึกษาเขาหน่อยดีกว่าปรึกษากับประมงในพื้นที่ปรึกษากับเกษตรในพื้นที่
ครับ ใช่ใช่
เผื่อจะไปเพาะปลูกอะไรนะคะเผื่อว่าเขาให้แนวคิดอะคุณผู้ชมว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดต้องการนะเอานี่มาปลูกดีไหมเผื่อให้ต้นกล้าเผื่อให้พันธุ์อะไรมา
ถูกต้อง ฮะ เยี่ยมเลย ครับผม
อืมค่ะ
เนาะ ส่วนปลาที่ตายเนี่ยเห็นว่าบางคนเขาก็คัดเอาไปทำปลาร้านะคะก็ไม่ได้คิดเงินให้แบบฟรีๆส่วนที่เหลือก็ต้องยอมปล่อยให้เน่าแล้วก็ทิ้งไป ฟังข่าวนี้แล้วส่งกำลังใจให้ทุกๆคนที่
อืม
ครับ
สู้ชีวิตแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะโอ้ยพี่ทวีเดชแต่ตอนสัมภาษณ์ก็ยังยิ้มได้อยู่นะคะเอานะกำลังใจดีๆเข้าไว้นะคะ
อืม